สวัสดีครับเพื่อนครับ ตอนนี้พี่กบอยู่กับพี่ทูลพี่ทูลมาตัดทุเรียนให้เฮโรดนะครับ สวัสดีครับพี่ทูล
ครับสวัสดีครับ
เอ่อพี่ทูลเนี่ยตัดทุเรียนมานานหรือยังครับ
เกือบสามสิบปีแล้ว
ประ ประสบการณ์เรื่องตัดทุเรียน แต่วันนี้นะผมเห็นเฮโรดให้พี่ทูลมาตัดที่สวนเนี่ย วันนี้คือวันวันแรกตัดแล้วก็พี่กบจะเอาไปส่งให้ลูกค้าออนไลน์ ถ้าไม่เชื่อมือเฮโรดคงไม่ให้พี่ทูลมาตัดแน่นอน ตัดบ่อยไหมฮะปกติตัดที่นี่ตลอด
ครับ ทุกวัน
ตัดจริง ๆ ของเฮโรดก็ตัดตลอดเลยทุกปี
มันนี่เขาเพิ่งเอามาตัด
อ๋อแต่
แต่ว่าพื้นที่นี้ผมตัดทุกวันแหละ
ที่เขาชะเมานี่ตัดทุกวัน
อ่ะเพิ่งนี้ก็ต้องตัดอีก อ่า
มีประสบการณ์ขนาดนี้อยากจะรบกวนเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆทราบหน่อยว่า พี่ดูทุเรียนยังไง หลักการตัดทุเรียนของพี่พี่ยังไงดูยังไงครับ
ก็ดูนี่ไง ดูง่ายจะตายทุเรียนแก่ขั้วจะโปน
ครับ อืม
กระสาเหมือนกระดาษทรายอ่ะ อ่า
อ๋อ
ปลายหนามจะแห้ง
อืม
ปลายหนามเนี่ยจะแห้ง
ครับ
และจะมีหัวผดขึ้นเนี่ยกลางร่องเนี่ย สีน้ำตาลเนี่ย
อ๋อ
อ่า เนี่ย แล้วจะดูให้แน่จริงอีกทีมันถ้าว่า
อ่ะพี่ยกขึ้นมาดูหน่อย
ให้เต็มร้อยนะ
ครับ
มันจะมีสีเหลืองอ่ะสองเอาเราจับมากระแดดเนี่ย แล้วก็ดูเนี่ย
อืม
มันจะมีสีเหลืองอ่อนๆเนี่ยถ้ามันยังไม่สุก ถือว่ามันแก่แล้ว
อ๋อ
อ่ะ
ครับ
สีเหลืองอ่อนๆเนี่ย
ครับ
อ่า แล้วเอาลูกสุก ไอ้ลูกเมื่อกี้นะ
อ๋อลูกเออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ่าพอสุกแล้วก็เนี่ยครับเนี่ย มันจะเป็นสีเหลืองนะ
พี่กี้พี่กี้พี่กี้ขอลูกสุกใหญ่ลูกนั้นมาดูหน่อยฮะ
อ่าเอามาเอามามาเทียบกัน
อืม มาเทียบ
เอามาเทียบกัน
อืม
อันนี้ อันนี้ดิบ อันนี้ดิบจะเหลืองกลางร่องเห็นไหมเนี่ย
อ่า
ส่งกระแดดดูเนี่ย
อ่าเห็นชัดเจน
เนี่ยเห็นเลย เห็นชัดเลย
ครับ
อ่า น่ะพอสุกแล้วจะเห็นชัดเลย
อ่าแล้วสุกเป็นไงฮะอันนี้
เห็นชัดเลย
อันนี้ อันนี้สุกคาต้น
อ่า นี่สุขาต้น อ่าดูดิ
เออโอ้โห
นี่
อืม
นี่เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นี่ร้อยแล้ว
อ๋อ อันนี้ร้อยแล้ว อันนี้คือ
อ่านี่เก้าห้า
เก้าห้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> อันนี้มันกินแล้ว
โอ้โห
กินได้แล้วอันเนี้ย
โอ
กิน้ได้เลย
โอ้อันนี้สุกเลยร้อยเลยร้อยเลย
ครับหลุดอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แต่ว่าทุเรียนสุกคาต้นมันสู้ความอร่อยมันสู้ทุเรียนบ่มสักสักสอง
ใช่ เพราะ มันยังอมน้ำอยู่
อ๋อ
มันยังอมน้ำอยู่ เราไปตั้งสักคืนหนึ่ง เดี๋ยวมันจะปล่อยน้ำดีขวดเนี่ย แต่ทุเรียนแก่โดยมากมันไม่ปล่อยอ่ะ มันไม่กินน้ำแล้ว
อืม อ๋อครับโอ้อันนี้คือทุเรียนแก่สุดๆเลย
อ่าเนี่ยครับ
แล้วหลักการก็คืออย่างที่เอ่อพี่
น่าส่งกระแดดนี่เลยเนี่ย
พี่ทูพี่ทูลพี่ทูลให้แนะนำเมื่อสักครู่นี้นะครับ ว่าให้ดูหลักการก็คืออันนี้
อ่าคั่วโปน
คั่วโปนคั่วสาก
แล้วก็แล้วก็สากเหมือนกระดาษทรายเลย
อ๋อสากเหมือนกระดาษทรายเลย
อ่า แล้วคั่วแข็ง เนี่ยเอาทุเรียนแก่จับตั้งนี้ก็ได้เนี่ย
อ๋อ เอ้า
เนี่ย ก็ของมันแก่
โอ้
อ่ะ ทุเรียนตึงหักเปาะเลย
อ๋อ
อ่าเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เนี่ย อ่าทุเรียนมันแก่อะ
อ๋อ
อ่า ของแก่
เอ้าเหรอ
ครับคั่วแข็ง
โอ้คั่วแข็ง
คั่วแข็ง อ่า คั่วแข็งเนี่ยคั่วเนี่ยจะแข็งไง
ครับ ครับ
ถ้าเป็นทุเรียนตึงอ่ะ เราจับอย่างเงี้ย มันจะโน้มไปโน้มมาเลย
อ๋อ
แล้วคั่วนิ่ม แล้ว
ครับ
มันจะไม่ตึงแบบนี้ล่ะ มันจะนิ่ม
เออ
อันนี้คั่วเขาขนาดสองตอนยังแข็งนะ
ครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าคั่วสองตอนนะมีหยัก
อืม
ถือว่ามันแก่ดีอ่ะ
อืม ครับผม
แก่แบบว่าเก้าห้าเลย
อืม
สามคืนสุกเนี่ยตั้งไว้เฉยๆเนี่ย
อ๋อ ตั้งไว้เฉยๆ
อ่ะ
ไม่ต้องทายา
ไม่ต้องอ่ะจะให้สุกไว้อีกหน่อย
อะไรเลย เออ
ปาดขั้วใหม่แล้วเอาเอ็มทา
อ๋อ
น่าแหละสุกไวก็เก่าอีก
ก็สไว้เก่าๆ
อ่าไม่ต้องใช้ยา
ไม่ต้องใช้ยาเลย
ของแก่ไม่ต้องใช้ยา
อ๋อ แค่เอ็มก็
ก็สุกแล้ว
โอ้โห อันนี้คือเป็นความรู้นะฮะ
อ่าแค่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 เอ็มก็สุกแล้ว
ครับ
ไอยาไม่จำเป็นอ่ะของแก่อ่ะ
อ่าสรุปก็คือนะ
อ่าใช่
ให้ดูเริ่มต้นก็คือให้ดูที่
อ่าคั่ว
ขั้ว
คั่วปูน
ขั้วโปน
กระสาเหมือนกระดาษทรายเลย
ครับ เหมือนกระดาษทรายเลย
อ่าแล้วปลายหนามแห้ง
ไปหนามแห้ง
อ่าแล้วกลางร่องจะเหลือง
กลางร่องจะเหลือง
อ่านี่แหละ
อืม อันนี้คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อร่อยแน่นอน
อืม โอ้โห สุดยอดมาก ขอบคุณพี่ทูลมากๆวันนี้ก็มาตัดของเฮโรด
ครับ ครับ
วันนี้ตัดไปกี่ลูกแล้วครับ
ครับผม โอ้ก็น่าจะสี่สิบห้าสิบลูกได้แล้วมั้งสี่สิบลูกแล้วแหละ
แล้วแล้วมาตัดของเฮโรดวันนี้พี่ทูลเป็นไงบ้างครับ ของเฮโรดวันนี้
โอ้ยเขาสวยนะ
แก่ไหม
แก่ดีด้วยต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ความอร่อยไม่ไปไหนเลย
โอ้โห ที่นี่เลย
เต็มร้อยเลยอ่ะ
เต็มร้อยเลย
อ่าเต็มร้อยเลยแบบเนี้ยใบตันตึกเลย
โอ้โห นี่ฮะพี่ทูล
แล้วแล้วเนื้อนี่เหลืองแบบไม่มีคาดเลย
ครับ ปกติทำตัดทุเรียนที่ไหนพี่
ก็เนี่ยตามบริเวณบ้านเราเมื่อก่อนนี้ตัดอยู่ที่สามย่าน
ครับ
แผงอยู่ที่นั่นเอเอเอที่เรียกว่าทำส่งห้องเย็นอ่ะ
ครับ ทำส่งห้องเย็น
อ่า
อ๋อ
อยู่ที่สามย่าน
ก็ทุกวันนี้ก็ยังตัดทั่วไปหมดเลย
ตอนนี้ตัดทั่วไปหมดเลยเขาชะเมาเนี่ย
แล้วแล้ว แล้วที่ว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะให้ตัดแบบไหน บอกได้
บอกได้เลย
โอ้โห
เอาว่ากินได้นะ
อืม
ตัดได้เลย
อ๋อ
จะอร่อยมากอร่อยน้อย
จะเอาแบบ
อ่าบอกได้เลย
บอกได้เลย
อ่า
โอ้โห ขอบคุณมากเลย <laughs> ขอบคุณพี่ทูลมากๆ วันนี้ก็ขอแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ